สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mokris นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาขึ้นรายการใหม่นะคะ เป็น Self-dating ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันมีที่มาอยู่นะคะ ก็คือจริงๆแล้วอ่ะตั้งแต่เด็กเราเกิดมากับสัญชาตญาณการผจญภัย เราเป็นนักผจญภัยมาตั้งแต่แบบ ยัง เดินไม่ได้คล่องนะคะ คือเราเริ่มวิ่งก่อนเริ่มเดินด้วยซ้ำตอนเด็กๆเนี่ยก็คือมีอยู่ครั้งหนึ่งที่บ้านพาไปลอยเข้าไปในทะเลนะคะ ก็จะมีพี่เลี้ยงจับไว้ แล้วก็มีเอ่อพวกเขาเรียกว่าอะไรอะฟองเล็กๆที่แขนใช่ไหมคะ ก็จะเป็นเหมือนแบบชูชีพเล็กๆให้เจ้าเด็กตัวเล็กๆที่ยังแบบพูดไม่คล่องเดินไม่คล่องทั้งหลาย ก็คือ แม่เรานะคะ ให้พี่เลี้ยงพาเราไปในสระว่ายน้ำเนี่ยแหละ หรือว่าในทะเลหลายครั้งอยู่เหมือนกันนะคะ พอเขาจับปุ๊บ สิ่งแรกที่เขาจะพูดออกมาคือไปฉันไปฉัน คือเราอะเป็นความรู้สึกแบบเราอยากไปตรงนั้นตรงนี้ แม้กระทั่งเรายังเดินไม่ได้นะคะนั่นคือจิตวิญญาณที่เกิดขึ้น ตั้งแต่เกิด คือเราอะแบบ วิ่งไปทุกที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากไปตรงนั้น อยากไปตรงนี้ อยากไป explore สิ่งใหม่ๆ ซึ่งมันเป็นแบบ เรียกได้ว่าเราอะเป็นคนรักอิสระ แล้วก็เกิดมาพร้อมกับจิตวิญญาณของการผจญภัย ซึ่ง มันมากับพร้อมกับการชอบกีฬา extreme หลายๆอย่างนะคะ เราชอบแบบตอนเด็กชอบขี่ม้า ชอบเล่นสเก็ตบอร์ด โรลเลอร์เบดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รวมถึงชอบปีนป่ายไปค่ายอย่างเงี้ยก็จะมีแบบพวกที่ต้องปีนอะไรสูงๆอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหชอบมาก ชอบวิ่ง ชอบอะไร คือเรียกว่าซนมากๆเลยค่ะ แต่ แต่ถึงแม้ว่าเราจะเป็นอย่างนั้น พ่อแม่เราไม่ชอบนะคะ คือพ่อกับแม่เราคือจะเป็นอารมณ์แบบ conservative มาก ก็คือค่อนข้างจะแบบ เออชอบให้เราแบบไม่ไปไหนคนเดียว เพราะเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแบบ ทะเลาะกันบ้านแตกตอนเด็กๆนะคะ จริงๆอ่ะมันเริ่มมาตั้งแต่ตอนม.ปลายนะคะ คือหลังจากที่เราเรียนจบเราอยากไปเที่ยวต่างประเทศกับเพื่อนมาก อยากไปนู่นนี่นั่น อยากไปอะไรเงี้ย การขอ approve แต่ละครั้งอ่ะ เป็นความแบบ เหมือนหนังชีวิต คือเราจะแบบไปกี่คนไปที่ไหนพ่อแม่เขาไปด้วยไหม มันถึงขั้นว่ามีครั้งหนึ่งเราอยากไปเที่ยวระยองกับเพื่อนนะคะ แต่พ่อแม่แบบไม่อยากให้ไปกันแค่เด็กๆอย่างเงี้ย ทั้งที่มีผู้หญิงหลายคนในในกลุ่มที่ไปด้วยนะคะ ถึงขั้นว่าพ่อเราไปด้วย คือพ่อเราขับรถไปส่งไปรอรับกลับบ้านด้วยกัน ถึงขั้นนั้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วอ่ะ คือแบบมันถึงขั้นมันมันมันถึงขั้นที่ว่าเรายังไม่เคยได้ไปต่างประเทศกับเพื่อนด้วยซ้ำเพราะว่าเหมือนถ้าเป็นเพื่อนโรงเรียนนะคะ ไม่นับเพื่อนที่แบบไปเรียนปอโทแล้วก็ไปเที่ยวรอบๆด้วยกัน ถ้าเป็นเพื่อนแบบ เพื่อนโรงเรียนเนี่ยยังไม่เคยได้ไปด้วยกันเลยนะคะ แล้วก็ไม่เคยไปต่างประเทศกับเพื่อน โดยไม่มีพี่ชายไปด้วย คือมันเป็นอารมณ์เหมือนกับเขาไว้ใจให้เราไปนะ เขาไว้ใจเราแต่เขาไม่ไว้ใจคนอื่น เขาอยากให้แบบมีสักคนหนึ่งที่ไปกับเราด้วย ที่เขาไว้ใจ มันจะมีอยู่ตอนที่เราไปต่างประเทศเนี่ยก็คือตอนแรกที่จะไปอยู่หอคนเดียวอยู่คนละมหาลัยกับพี่ชายเขาก็แบบ ไม่สบายใจทำไมโมจะไปอยู่ตรงนั้นคนเดียวอะไรเงี้ยค่ะ ถึงมันถึงถึงเลเวลนั้นเลยอะไรเงี้ย แต่ก็ มันก็รอดมาได้เพราะว่าพี่ชายเราสุดท้ายเราตัดสินใจเรียนมหาลัยเดียวกันแทนนะคะ ก็เนี่ยแหละมันกลายเป็นว่าจาก เรื่องราวเหล่านั้นที่ทำให้มาถึงทุกวันนี้กลายเป็นว่า จากเราในวัยสิบเจ็ดที่ตอนนั้นเราอยากไปสิงคโปร์คนเดียว เหตุเกิดจากเราอยากไปเล่นเครื่องเล่น เราอยากไปเล่นเครื่องเล่นที่แบบมันหวาดเสียวหวาดเสียวที่ Universal Studio สิงคโปร์ ซึ่งเราเคยไปตอนเด็กมากๆกับ host ที่สิงคโปร์นะคะ ตอนที่ไป summer camp พ่อแม่เราไม่ยอมให้เราไป ไม่ยอมให้ไปคนเดียวและไม่ยอมไปด้วยด้วย เพราะว่าเขาไม่กล้าเล่นเครื่องเล่น มันกลายเป็นว่าแบบจากวันนั้นตอนอายุสิบเจ็ดจนตอนเนี้ยจะยี่สิบเจ็ดจะยี่สิบแปดแล้วอะ เรายังไม่ได้กลับไปสิงคโปร์เลยสักครั้งนะคะ ซึ่งมันก็กลายเป็นว่าแบบ จากความพยศที่เราทะเลาะกันมันแตกทะเลาะกัน เอาให้ได้ฉันจะต้องไปให้ได้ในวันนั้น มันเริ่ม กลายเป็นอย่างอื่นที่เรียกว่าความกลัวในจิตใจ เนื่องจากว่ามันกลายเป็นว่า เราอะ เอ่อ พยายามมานานเท่าไหร่เขาก็ไม่อนุมัติอะไรเงี้ย แล้วมันก็กลายเป็นว่าสุดท้ายเราไม่กล้าที่จะออกไปไหนคนเดียวนะคะ ฟังแล้วเสียงสั่นเครือ ก็คือจริงๆแล้วมันกลายเป็น เรียกได้ว่าเป็นความกลัวในจิตใจที่เกิดขึ้นว่าเราอะ ไม่กล้าแม้กระทั่งออกจากบ้านไปทำอะไรที่เราชอบคนเดียว ถึงแม้ว่าเรากล้าออกไปทำงานไปแบบไปทำงานไปนู่นนี่นั่นไปแบบไปทำธุระคนเดียว แต่เราไม่กล้า ที่จะ ทำตามความชอบของตัวเอง ไม่กล้าไปคาเฟ่คนเดียว ไม่กล้าไปถ้าไม่ทำถ้าไม่นะไปสตาร์บัคอ่านหนังสือนะหมายถึงว่าไม่กล้าไปคาเฟ่ที่ใหม่ๆคนเดียว ไม่กล้าไปต่างจังหวัดคนเดียว ไม่กล้าไป เดินช้อปปิ้งที่อีเกียคนเดียว ถ้าลองคิดแบบถ้าให้คิดตอนนี้นะ ต้องขับรถไปที่บางนาไปซื้อของที่อีเกียคนเดียว มันกลายเป็นความแบบ จากความอยากผจญภัยในตอนนั้นนะ จากการที่ถูกแบบปฏิเสธ reject มาตลอดแล้วเราไม่เคยได้ลองทำคนเดียวเลย มันกลายเป็น ความกลัวขึ้นมา เพราะว่าพอเราโตขึ้นอ่ะเราจะระระมัดระวังมากขึ้นถูกไหมคะ พอเราระมัดระวังมากขึ้นเนี่ย เราก็จะคิดมากขึ้น พอคิดมากขึ้นสุดท้ายแล้วแบบ อ่า หลังจากกลับมาจากอังกฤษปีหนึ่งนะคะ เราไม่ได้ไปไหนเลย นอกเหนือจากแบบไปรับปริญญาอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าไปเที่ยวกับที่บ้านแฟนด้วยอะไรเงี้ย มันกลายเป็นว่าเรา เอ่อ ถ้าไปคนเดียว ไม่ได้ไปไหนเลยจริงๆ คือเรารอแค่ว่าแบบ แฟนว่างเมื่อไหร่แฟนพาไปหน่อยอะไรเงี้ย กลายเป็นว่าแบบ เราเริ่มรู้สึกว่า มันเป็นปัญหาแล้วแหละ มันไม่ใช่ เรื่องปกติ แล้วที่เราจะแบบเออไม่กล้าใช้ชีวิตของตัวเอง คือ our life is too short to scare for doing what you want ฉะนั้น วันนี้นะคะเราก็เลยจะมาเริ่มรายการรายการนี้ นั่นก็คือ Self-dating เราจะค่อยๆขยับออกจาก safe zone ของตัวเอง ออกไปทำในสิ่งที่อยากทำคนเดียวบ้างนะคะ โดยที่อาจจะแบบเริ่มจากอะไรง่ายๆก่อน เริ่มจากอะไรที่แบบบ้านไม่แตก แต่ก็ค่อยๆดูกันนะคะว่าจะได้ไปไหนบ้างนะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนไป self-dating ในกรุงเทพกัน มาดูกันว่าเดี๋ยวเราจะพาไปไหนกันบ้างนะคะ
ที่แรกของวันนี้นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมา ยูโนโมริออนเซ็นกัน ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมานวดแล้วก็เดี๋ยวมาอ่านหนังสือกันที่ยูโนโมริออนเซ็นนะคะ คือตรงส่วนของออนเซ็นเนี่ยมันก็จะมีทั้งออนเซ็นมีนวด แล้วก็จริงๆแล้วฝั่งตรงข้ามตรงนี้มันจะมีเรียกเป็นสองตึกนะคะอีกตึกนึงจะมีร้านอาหารด้วย แล้วก็ชั้นสองก็จะมีแบบที่นั่งแบบ quiet area อยู่นะคะ ซึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปอ่านหนังสือตรงนั้นกัน แต่เริ่มจาก นวดคอบ่าไหล่ก่อนแล้วกันนะปวดมาก คือแบบทำงานมานานนะคะ ก็เดี๋ยวนวดไทยกันยืดเส้นอะไรพวกนี้นิดหน่อยแล้วเดี๋ยว อ่านหนังสือกัน
มาถึงเขาก็จะให้เราติ๊กนะคะว่าแบบเอออยากนวดหนักเบาขนาดไหนนวดตรงไหนเป็นพิเศษมี condition อะไรบ้างแพ้อะไรไหมเคยได้รับการผ่าตัดอะไรหรือเปล่านะคะ สวัสดีค่ะ ก็ไปนวดกันมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อกี้ ก็ตอนเนี้ยเราก็จะมาทำกิจกรรมที่สองที่ยูโนโมริออนเซ็นกัน ซึ่งปกติโดยมักที่เรามาที่นี่อะค่ะ ก็จะมีแบ่งเป็นออนเซ็นห้องนวด ห้องอาหาร แล้วก็จะมีห้องพักผ่อนค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ห้องพักผ่อนที่ชั้นสองที่ตึกอาคารที่สองนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยเราเอาหนังสือมาอ่านด้วย เป็นหนังสือที่เราแบบ <laughs> ดองไว้นานมากแล้ว จริงๆเราอ่าน ไปเกือบจบแล้วนะคะ ที่เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษ แต่ว่าด้วยความที่ศัพท์มันค่อนข้างยากเนาะสำหรับเรา เราก็เลยกลับมาอ่านภาคไทยอีกครั้งหนึ่ง เป็นหนังสือเรื่องกล้าที่จะถูกเกลียดนะคะ เป็นหนังสือของคนญี่ปุ่นนะคะ นักเขียนชื่อคิชิมิ อิชิโร่กับโฮโกะฟุมิทาเกะนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าสมมติเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษมันจะจบในเล่มเดียว ชื่อ The Courage to be Disliked นะคะ จริงๆอ่ะหนังสือเล่มเนี้ยมันก็จะเล่าเกี่ยวกับว่า จริงๆชีวิตในปัจจุบันเรา มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าอดีตเราเจออะไรมา หรือว่าอนาคตเรามองหาอะไร แต่ว่ามันเป็น หนังสือที่ทำให้เราแบบ กล้าที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขด้วยตัวเอง ซึ่งก็เข้ากับธีมในวันนี้นะคะ ที่เราจะ เอ่อ ก้าวสู่ ก้าวข้ามความกลัวออกมาทำอะไรที่เราอยากทำนะคะ ซึ่งจริงๆหนังสือเล่มนี้ก็ค่อนข้างดีมากๆนะคะ ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมไปซื้อมาอ่านกันนะคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราจะมารีวิวหนังสือให้ฟังอีกทีหนึ่งเนาะค่ะ จริงๆอ่ะมันเป็น มันจะเดินเรื่องแบบประมาณว่า เอ่อ มีชายหนุ่มคนนึงก็ไปหาอาจารย์เกี่ยวกับปรัชญาชีวิต แล้วเขาก็จะ discuss กันในแต่ละหัวข้อ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันก็ทำให้เรามองโลกในหลายๆมุมมากขึ้น อย่างเช่นว่าจริงๆแล้วอ่ะไม่ว่าเมื่อวานจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าวันนี้เราตัดสินใจจะเป็นคนอีกแบบนึงอะ เราก็สามารถเป็นคนแบบนั้นได้ ก็ ยังไงไว้เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังนะคะ แต่ขอตัวไปอ่านต่อกันนะ จบที่แรกกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปที่ที่สองกัน เย้
ชีวิตติดคอนเทนต์อีกแล้วนะคะจำเวลาผิดตอนนี้เรากำลังจะไป พี พี Baking Studio กัน เราจอดรถไว้ที่ เอ็ม บี เค แล้วก็เดินมาค่ะ เพราะว่า กลัวหาที่จอดรถข้างในไม่ได้ ตอนแรกอะเรานึกว่าเราแบบจองไว้ตอนรอบ บ่ายสองแต่จริงๆคือเราจองไว้รอบ เที่ยงถึงบ่ายสองก็เลยแบบ รีบ รีบไม่ไหวนะคะ ตอนนี้กำลังเดินรีบไป เดี๋ยวจะพาทุกคนไปทำเพนเค้กกัน คือเราอยากทำเพนเค้กมานานมากแล้วนะคะ แต่ว่า ไม่มีโอกาสได้ทำสักทีงงกับชีวิตมาก ตอนนี้ก็เลยจะมาเพนเค้กกัน แต่ว่าเหมือนจะ เวลาเหลือน้อยกว่าที่คิดไว้นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าได้เท่าไหร่ เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละเนาะ เจอกันค่ะ
กลับมาบ้านแล้วนะคะ เย้ ก็คือ เป็นการออกไปเที่ยวคนเดียวครั้งแรกในรอบแบบ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดปีเวอร์เกิน ก็คือรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ปลดล็อกเล็กๆในใจมากว่าแบบ อืม เราทำได้ เราไปได้ เรา สามารถทำในสิ่งที่เราชอบด้วยตัวคนเดียวได้นะคะ ก็ ก็ดีค่ะ การที่ได้ออกไปทำอะไรด้วยตัวเองอะ มันแบบ มันทำให้เรารู้สึกว่าเรามีเวลาสำรวจความชอบตัวเองมากขึ้น ได้มีประสบการณ์มากขึ้นจากที่ก่อนหน้านี้แบบก็กักขังตัวเองอยู่ในห้องเนาะแบบไม่มีใครไปด้วยก็อยู่บ้านละกันอะไรอย่างเงี้ย มันกลายเป็นว่าเราได้แบบ เออเราอยากทำอย่างนั้น เราอยากทำอย่างนี้ มันเหมือนจุดประกายไฟเล็กๆในใจกลับขึ้นมาใหม่นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่แบบก่อนหน้านี้เราแบบเออไม่ไปดีกว่าไปคนเดียวมันเหงาไปมันอะไรอย่างเงี้ย จริงๆอ่ะไม่ได้เหงาขนาดนั้นนะคะ ก่อนหน้านี้แฟนเรา <laughs> ก็คือ กลัวว่าเราจะเหงาด้วยแบบปกติเขาก็จะไม่ค่อยอยากให้เราไปไหนคนเดียวแบบกลัวว่าเราจะแบบรู้สึกไม่ดีหรือเปล่าแบบเป็นห่วง แต่จริงๆแล้วก็คือก็คือเขาค่อนข้าง support ในกิจกรรม activity นี้มากเหมือนกันนะคะ ก็คือเหมือนแค่ขอแค่ว่ารายงานไปบอกเขาว่าแบบเนี่ยเออเราไปเจอเรื่องอะไรดีๆมาบ้างอะไรเงี้ยเขาก็รอฟังอยู่ ซึ่งมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราแบบกล้าที่จะก้าวออก จาก safe zone ของตัวเองได้แล้วนะคะ ซึ่ง อี พี ถัดไปจะไปไหนกัน เดี๋ยวเราจะมาพาทุกคนไปอีกนะคะ เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบเอ้ยสนุกมากเลยอะแบบหลังจากที่แบบไม่ได้เที่ยวด้วยตัวคนเดียวมานานมากแล้วนะคะ ก็เลยแบบ เรากลับมาทำอันนี้ดีกว่า เราจะชวนทุกคนไปเที่ยวด้วยตัวเอง แล้วก็เพิ่มความแข็งแรงให้กับจิตใจตัวเองไปด้วยกันนะคะ ยังไงก็ฝากติดตาม อี พี หน้าด้วยนะคะ เจอกันค่ะ